ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ขนหัวลุก story สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน อี พี ที่สอง วันนี้อยู่กับผม จอร์จ ขนหัวลุก story อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับประสบการณ์ตรงของคนใกล้ตัวของผมเอง และใครที่มีเรื่องราวหลอนๆ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ผู้ฟังท่านอื่นได้รับฟัง ก็สามารถส่งเรื่องมาที่เพจ Facebook ขนหัวลุก story กันได้นะครับ เรื่องนี้ผมได้ฟังมาจากพี่ร่วมงานคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนภาคอีสาน พี่คนนี้ชื่อว่าพี่โจ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองห้าสี่สอง สมัยที่พี่โจยังเรียนหนังสืออยู่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว ทางบ้านของพี่โจจะประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก ในบ้านของพี่โจมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน โดยมีพ่อ แม่ น้องสาว ปู่ และก็พี่โจ ในช่วงเดือนตุลาคม ใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวของชาวนา พ่อของพี่โจชื่อว่าลุงทิว ลุงทิวก็บอกกับครอบครัวว่าจะไปนอนเฝ้านา เพราะกลัวคนมาแอบเกี่ยวข้าวตอนกลางคืน พี่โจได้ยินแบบนั้นก็รีบขอตามพ่อไปด้วย แต่พ่อปฏิเสธ ไม่ว่าจะอ้อนวอนยังไง พ่อก็ไม่ยอมให้ไป ด้วยความที่อยู่ในวัยอยากรู้อยากเห็นของพี่โจ ก็ไปขอคุณแม่ให้คุยกับพ่อให้หน่อย สุดท้ายพ่อก็ใจอ่อนยอมให้พี่โจไปด้วย แล้วพ่อก็พูดกับพี่โจว่า ถ้าจะไปเองไปหาปู่ก่อน แล้วบอกปู่ไปว่าจะไปนอนนากับพ่อ พี่โจก็ไม่รอช้า รีบวิ่งไปหาปู่ที่กระต๊อบข้างบ้าน ปู่ของพี่โจชื่อว่าปู่ทองใบ เมื่อพี่โจเห็นปู่ก็บอกปู่ว่าวันนี้จะไปนอนนากับพ่อนะปู่ ปู่มองหน้าพี่โจแล้วถามว่าไม่กลัวผีเหรอ แล้วก็หัวเราะ ด้วยความที่อยากไปมากๆ พี่โจก็เลยตอบไปสั้นๆว่าไม่กลัว ปู่ก็ไม่พูดอะไรต่อ เอื้อมมือไปหยิบย่ามที่ห้อยอยู่บนกระต๊อบ แล้วหาของบางอย่างในนั้น และสิ่งนั้นคือตะกรุด ปู่ได้ผูกตะกรุดไว้ที่มือของพี่โจ และย้ำด้วยว่าห้ามถอดเด็ดขาด ไม่ว่าใครขอก็ห้ามถอด แม้แต่พ่อของเอง พี่โจได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกกังวล ถึงห้าโมงเย็น พี่โจและพ่อก็ออกเดินทางไปที่กระท่อม ที่ปลูกไว้บนเนินดินในนา พอถึงกระท่อมทั้งคู่ก็จัดเตรียมที่นอน กินข้าวเรียบร้อย พอพระอาทิตย์ตก พี่โจก็เตรียมเข้านอน ส่วนพ่อก็ยังนั่งเฝ้ายามอยู่ พี่โจจะนอนด้านซ้ายของกระท่อม ระหว่างที่พี่โจนอนอยู่ๆพ่อก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรหรือใครเรียก ห้ามสนใจมันเด็ดขาด นอนไปเฉยๆ ครั้งนี้พี่โจเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที พยายามข่มตาให้หลับ ทำยังไงก็ไม่หลับ ในหัวนึกถึงแต่คำที่ปู่กับพ่อพูด สุดท้ายพี่โจก็ไปนั่งเฝ้ายามกับพ่อ นั่งไปได้ไม่เกินสิบนาที ด้วยความที่อยู่ในความมืด สายตาก็เริ่มมองในที่มืดได้ชัดขึ้น พี่โจก็เริ่มสังเกตเห็นกลุ่มคนหนึ่ง ประมาณสามคน สามคนยืนอยู่บนคันนา ลักษณะเหมือนยืนคุยกัน พี่โจก็เริ่มสะกิดพ่อ พ่อก็พูดขึ้นมาทันทีว่า อย่าพูด ไปนอนได้แล้ว พี่โจกลับเข้ามุ้งไปนอน ยังไม่ทันหลับตา พ่อตะโกนออกมาว่า พวกมึงไปซะ พร้อมกับมีดที่อยู่ในมือ พี่โจเห็นท่าไม่ดี ก็เลยเอาผ้าห่มคลุมโปง ผ่านไปสักพัก พี่โจได้ยินเสียงคนเรียก โจ โจ ออกมาหาปู่หน่อย พี่โจคลานออกมาจากมุ้ง แต่ทันใดนั้น พ่อก็กดหัวพี่โจกลับเข้ามุ้งไป และเริ่มบรรจุกระสุนปืนแก๊ปยาว พร้อมกับบริกรรมคาถา โดยที่เสียงของปู่ก็ยังเรียกพี่โจตลอดเวลา พอบรรจุกระสุนเสร็จ พ่อบอกพี่โจว่าปิดหูไว้ จากนั้นพ่อก็เปิดฉากยิงใส่ผู้ชายคนนั้น เสียงเรียกก็หายไป พี่โจนอนตัวเกร็ง ในหัวสับสนไปหมด มันเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ปู่เราหรอ ผ่านไปไม่นาน พ่อก็สั่งให้พี่โจลุกขึ้น ไม่ต้องเอาอะไรไป เอาแค่ไฟฉายติดตัวไปก็พอ พี่โจถามว่าพ่อจะไปไหน พ่อตอบกลับมาว่า กลับบ้าน ตอนนี้พ่อเอาไม่อยู่แล้ว ถ้าอยู่ต่อเอ็งตายแน่ ทั้งคู่ก็ออกเดินทาง พ่อจะเดินตามหลัง มือหนึ่งถือมีด อีกมือถือปืน คอยระวังหลังให้พี่โจ ระยะทางจากกระท่อมไปบ้านพี่โจก็ราวๆสองกิโลเมตร ทั้งคู่ก็เดินไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึงสามร้อยเมตร พ่อก็ตะโกนออกมาว่า ไอ้โจ วิ่ง พี่โจก็วิ่งสุดชีวิต โดยไม่หันกลับไปมองข้างหลัง วิ่งไปพักใหญ่ๆ ด้วยความที่ไฟฉายเป็นแบบหม้อแบตเตอรี่ สายพ่วงระหว่างหลอดไฟกับตัวหม้อแบตดันหลุด จึงทำให้ไฟฉายดับ พี่โจหันกลับไปมองพ่อแต่ไม่เห็นใคร ตอนนั้นพี่โจตะโกนเรียกพ่อ พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาไม่หยุด สองมือก็พยายามต่อสายพ่วงแบตเตอรี่จนไฟติด ส่องไปรอบๆตัวไม่เจอใคร พี่โจตัดสินใจวิ่งกลับทางเดิม เพื่อไปหาพ่อ วิ่งไปถึงบึงน้ำด้านซ้ายมือ พี่โจต้องหยุดชะงัก เพราะเจอมีดกับปืนของพ่อหล่นอยู่ข้างๆบึง พร้อมกับได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อม เหมือนมีคนว่ายน้ำอยู่ จึงส่องไฟดู ปรากฏว่าเป็นพ่อที่กระเสือกกระสนพยายามเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ พี่โจก็ไม่รอช้ารีบหาอุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือพ่อก็ไปได้กิ่งไม้ยาวที่อยู่ข้างๆบึง พี่โจยื่นกิ่งไม้พ่อ พยายามดึงออกแรงเท่าไหร่ พ่อก็ไม่ขึ้นจากน้ำ จึงส่องไฟลงในน้ำ พี่โจถึงกับช็อก เพราะเจอมือคนเกาะหัวไหล่พ่ออยู่ ใจหนึ่งก็กลัว อีกใจก็ห่วงพ่อ ก็พยายามดึงต่อไป ไม่ทันไรก็มีเสียงคนกลุ่มหนึ่งตะโกนเรียกหาพี่โจกับพ่อ พี่โจก็ตะโกนออกไปว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย คนกลุ่มนั้นก็คือปู่ทองใบกับญาติๆที่ช่วยกันออกตามหาพี่โจ เมื่อปู่มาถึงก็ชักมีดดาบออกจากฝัก พร้อมกระโดดลงน้ำเพื่อช่วยเหลือพ่อ สุดท้ายดึงพ่อขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จ หลังจากนั้นปู่ก็ขึ้นตามมาและหันกลับไปพูดว่า อย่ามายุ่งกับลูกหลานกู ทุกคนก็พากันกลับบ้าน หลังจากนั้นพี่โจได้ถามปู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมปู่ถึงรู้และออกมาช่วย ปู่บอกว่าที่รู้เนี่ยก็เพราะผีโพงที่ปู่เลี้ยงไว้มาบอก ส่วนผีตนนั้นปู่อธิบายว่า ย้อนกลับไปเมื่อปี สองห้าสองสอง ก่อนที่พี่โจจะเกิด ห้า ปี ในคืนหนึ่ง ปู่และพี่น้องอีก ห้า คนมานอนเฝ้านา และได้มีคนมาแอบเกี่ยวข้าวในตอนกลางคืน ซึ่งเป็นคนต่างหมู่บ้าน มาทั้งหมด สาม คน จึงเกิดการต่อสู้ สุดท้ายเป็นฝ่ายปู่ที่เอาชนะไป จึงทำให้ สาม คนนั้นเสียชีวิตลงในนาผืนนั้น ปัจจุบันนาผืนนั้นถูกขายให้กับเจ้าของไร่อ้อย และตั้งแต่วันนั้นพี่โจก็ไม่เคยไปเหยียบที่นาผืนนั้นอีกเลย ก็จบลงแล้วนะครับ ใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ